ก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับวันพั้นแมนเวอร์ชันอาจารย์วันในตอนที่ 149 ซึ่งเกือบจะเป็นตอนล่าสุดกันแล้วนะครับอีกเพียงแค่ตอนเดียวเท่านั้นสำหรับใครยังไม่ดูตอนก่อนเนี่ยผมก็ได้ลงแบบรวดๆรัวๆให้กับทุกคนได้ดูกันอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับย้อนกลับไปดูก่อนได้เลยนะจะได้ดูตอนนี้รู้เรื่องนะครับแล้วก็เนื้อหาในตอนนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวผมจะย่อยข้อมูลให้ทุกคนดูเข้าใจได้ง่ายขึ้นก็แล้วกันนะครับเอาว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับเดี๋ยวตัดเนื้อหาเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่า
สวัสดีครับ ผมพีจาก Dice Destiny นะครับ ตอนนี้ผมได้ทราบถึงปัญหาของตัวบริการแอปสตรีมมิ่งที่มีปัญหาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะทั้งจากทางลูกค้าและจากทาง NF Streaming เอง ดูเหมือนว่าสาเหตุของปัญหาเนี่ยจะมาจากที่ตัวต้นทางครับ มีการตรวจสอบแบบใหม่ในการใช้งาน ตัวผมในฐานะที่เป็นคนกลางนะครับ จึงอยากมาแจ้งว่าตอนนี้หลังจากที่ได้พูดคุยกันครับ ทาง NF Streaming เนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจและกำลังเร่งแก้ปัญหาให้อยู่นะครับสำหรับใครที่รอไม่ไหวอยากเคลมบริการ ได้มีการติดต่อทางฝั่ง NF Streaming ไปแล้ว แต่ไม่ได้รับการตอบกลับหรือรับการตอบกลับล่าช้า ได้โปรดติดต่อกลับมาที่ทางแฟนเพจของผมแทนนะครับ ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลย เดี๋ยวผมเนี่ยจะช่วยประสานงานส่งเรื่องให้ทาง NF Streaming อีกทีนึงยังไงท้ายนี้เนี่ยผมต้องขอกราบอภัยเหล่าสมาชิกของผมทุกคนที่ได้สมัครไปและเกิดปัญหาขึ้นด้วยนะครับ ผมต้องขอโทษจากใจจริงๆครับ
สำหรับวันพั้นแมนเวอร์ชันอาจารย์วันในตอนที่ 119 นะครับ เปิดฉากมาจะเป็นการโฟกัสไปที่เหล่าฮีโร่จากทางสมาคมฮีโร่ครับ ที่มีหลายๆคนเนี่ยทั้งบาดเจ็บล้มตายบางคนก็อาจจะพิการไปเลยนะครับ แขนขาดก็มีอะไรประมาณนั้นอ่ะ ในตอนนั้นเหล่าฮีโร่จากทางสมาคมเนี่ยก็ได้บอกว่าต่อจากนี้ฉันว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกนีโอฮีโร่เถอะเพราะว่าตัวพวกเขาไม่สามารถต่อกรกับเหล่ากองทัพจักรกลสังหารได้แล้วเหตุการณ์จะตัดกลับมาที่แม็กคอยครับ โดยตัวแม็กคอยนั้นได้เข้ามาพบกับฟูซี่ผู้นำของทางนีโอฮีโร่โดยเนื้อหาที่พวกเขาคุยกันเดี๋ยวผมจะสรุปให้เลยนะครับ ข้อแรกก็คือทางด้านของฟูซี่เนี่ยอยากให้ตัวแม็กคอยดัดแปลงตัวเองให้กลายเป็นเครื่องจักรครับ สาเหตุก็เพราะว่าในอนาคตมนุษย์ธรรมดาเนี่ยจะไม่สามารถอยู่ได้อีกต่อไป เนื่องจากความรุนแรงในการต่อสู้มันค่อยๆทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆ กับอย่างที่2ครับทางด้านของฟูซี่ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่อยากจะช่วยเหลือทางสมาคมฮีโร่เนื่องจากตัวแม็กคอยเนี่ยเหมือนพยายามจะหาทางให้พวกนีโอฮีโร่ไปทำการ support สมาคมฮีโร่ให้ได้ ซึ่งฟูซี่ก็มองว่ามันไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับนีโอฮีโร่เลยแม้แต่น้อย และที่สำคัญถ้าใครยังจำได้เหมือนทางนีโอฮีโร่เนี่ยพยายามติดต่อสมาคมฮีโร่มาตลอดนะครับแต่ทางสมาคมฮีโร่มันก็รู้สึกว่าตัวเองเก่ากว่าแก่กว่า แล้วพอมีปัญหาอยากมาขอความช่วยเหลืออะไรแบบเนี้ยฟูซี่มันก็คงมองว่าไม่อยากช่วยเหลืออะไรประมาณนั้นนะครับก่อนเหตุการณ์จะตัดกลับมาที่ทางด้านแม็กคอยครับแม็กคอยรู้สึกว่าในตอนนี้มันมีอะไรบางอย่างแปลกๆไป จากคำพูดของฟูซี่แม็กคอยก็รู้สึกได้ว่าตัวเขาอยากจะทำการดัดแปลงมนุษย์ทุกคนให้กลายเป็นกึ่งมนุษย์กึ่งไซบอร์กและยังไม่ใช่แค่นั้นท่านล้วงข้อมูลลงไปให้ลึกมากกว่านี้หนึ่งในนีโอลีดเดอร์ก็มีคนหนึ่งที่เป็นเจ้าผู้นำลัทธิ โดยเจ้าผู้นำลัทธิคนนั้นก็พยายามชักชวนสาวกให้มาดัดแปลงร่างกายของตัวเองให้เป็นกึ่งมนุษย์กึ่งไซบอร์กเหมือนกับเขาไหนจะยังนายทุนที่อยู่เบื้องหลัง Neo Hero ที่มีชื่อว่าเซแดดที่ทุ่มเงินทุกอย่างไปกับทาง Neo Hero และให้คำตอบเพียงแค่ว่าเขาคิดว่าทาง Neo Hero น่าจะสามารถทำกำไรให้กับเขาได้ในอนาคตแต่ว่าการลงทุนของเขาอ่ะมันเน้นไปที่พวกยุทโธปกรณ์หรือของที่ไว้ใช้ในการต่อสู้กับการทำสงครามของทาง Neo Hero ทั้งหมดเลยซึ่งในระหว่างนั้นเองก็ดูเหมือนว่าจะมีใครบางคนเนี่ยติดต่อเข้ามาหาแม็กคอยครับพอแม็กคอยรับสายก็รู้ว่าพวกเขาเนี่ยเป็นคนจากทางสมาคมฮีโร่ซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้ทางสมาคมฮีโร่จะพบกับปัญหาใหญ่อยู่ครับเพราะมีกองทัพจักรกลสังหารมากมายกำลังล้อมศูนย์บัญชาการใหญ่อยู่พวกเขาเนี่ยต้องการความช่วยเหลือจากทาง Neo Hero แต่ตัวแม็กคอยที่ว่าเขาอ่ะเป็นคนของ Neo Hero เลยใช่ไหมเขาบอกว่าถ้าจะขอความช่วยเหลือเนี่ยมันต้องมีการพูดคุยเจรจาก่อนนะแต่ทางสมาคมฮีโร่ก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ส่งกองกำลังมาช่วยหน่อยช่วยพวกเราทีแล้วเหมือนเสียงเนี่ยก็ขาดหายไปครับแม็กคอยพยายามแบบฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ยก่อนที่ในตอนนั้นไอ้สองกาดที่เคยต่อสู้กับกระบองเหล็กจะโผล่มานะครับมันได้ถามว่านี่คุณแม็กคอยกำลังคุยกับสมาคมฮีโร่อยู่อย่างนั้นเหรอแม็กคอยก็เลยบอกว่าเออใช่แต่พวกนายไม่ต้องห่วงนะฉันไม่ได้หลุดปากอะไรไปหรอกดูว่าพวกนั้นเนี่ยต้องการขอความช่วยเหลืออยู่นะเพราะว่าตอนนี้มีพวกกองทัพจักรกลสังหารล้อมรอบศูนย์บัญชาการใหญ่เต็มไปหมดเลยทางด้านของไอ้กาดสองคนก็นิ่งเงียบไปสักพักก็จะถามว่าคุณแม็กคอยคุณไม่ใช่เป็นสายลับให้กับทางสมาคมฮีโร่หรอกใช่ไหมแม็กคอยก็เลยบอกว่าเฮ้ยฉันจะไปเป็นได้ยังไงนายก็รู้นี่ว่าเวลาฉันพูดอะไรฉันระวังคำพูดของตัวเองอยู่เสมอก่อนที่สุดท้ายพวกมันจะจากไปครับนั่นทำให้ตัวแม็กคอยเริ่มรู้สึกว่าแม่งมีอะไรแปลกๆแน่ๆเลยเพราะในตอนนี้ดูเหมือนว่าทาง Neo Hero จะไม่เอาอะไรกับสมาคมฮีโร่เลยแม้แต่น้อยครับและยังไม่ใช่แค่นั้นนะตัวเขาเองไม่อยากจะเชื่อเลยด้วยซ้ำว่าฟุตซี่เนี่ยเป็นหลานของคุณชิบาบาวะที่เคยตายไปเพราะโดยปกติแล้วคุณชิบาบาวะเนี่ยจะทำการทำนาให้กับทางสมาคมฮีโร่ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับผมเหมือนกับว่าอยากช่วยปกป้องโลกไปด้วยกันไอตัวแม็กคอยเนี่ยถึงตอนแรกผมจะดูเหมือนว่ามันเลวนะแต่ถ้าในตอนนี้เราจะเห็นแล้วว่ามันรู้สึกว่ามันอยากปรับ balance ให้โลกอ่ะมันสมดุลมากขึ้นแบบทุกคนอ่ะช่วยเหลือซึ่งกันและกันคือการที่มันย้ายมาอยู่ในโอฮีโร่อ่ะมันไม่เชิงว่าทรยศซะทีเดียวเว้ยมันแค่อยากมาทำงานในที่ที่ดีกว่าแต่ทีงั้นถ้ามีคนเดือดร้อนอ่ะมันก็ยังอยากจะช่วยอยู่เว้ยแม็กคอยก็เลยตัดสินใจมาหาดาร์กชายที่ห้องฝึกสอนของเขานะครับซึ่งในตอนนั้นตัวดาร์กชายเนี่ยกำลังมีปัญหาอยู่กับพวกทางนีโอฮีโร่อยู่เลยครับซึ่งปัญหานั้นก็คือพวกเขาอ่ะรู้สึกว่าขาดแคลนกองกำลังอยู่เจ้าหน้าที่ของนีโอฮีโร่อ่ะเลยอยากเอาเหล่าลูกศิษย์ที่ทางดาร์กชายฝึกสอนอ่ะไปต่อสู้ครับแต่ตัวดาร์กชายก็บอกว่าพวกเขายังไม่พร้อมจะให้ไปต่อสู้ตอนนี้ไม่ได้แต่เหล่าลูกศิษย์ของดาร์กชายก็บอกว่าอะไรกันพวกเราอยากต่อสู้พวกเรามีชุด battle suit นะช่วยเลิกกลัวสักทีได้ไหมวะไอ้โค้ดเอาจริงคนที่ดาร์กชายฝึกสอนให้อ่ะส่วนใหญ่อ่ะมันไม่มีใครสนใจดาร์กชายหรอกไม่มีการเคารพอะไรทั้งนั้นนะครับดาร์กชายก็เลยบอกว่าไม่ได้ฉันจะปล่อยให้พวกนายไปไม่ได้แต่สุดท้ายไอ้เด็กๆพวกนั้นก็ไม่สนใจนะครับมันตัดสินใจวิ่งตามเจ้าหน้าที่ไปมันบอกว่าพวกฉันเนี่ยอยากออกไปสู้เต็มทีแล้วแต่พวกมันยังมีหันหลังกลับมาด่าดาร์กชายด้วยนะบอกว่าไอ้โค้ดถ้ามึงใจเสาะเนี่ยมึงก็หลบอยู่ที่นี่ต่อไปเหอะไอ้ขี้แพ้เอ้ยหลังจากเหตุการณ์ทุกอย่างได้สงบลงแม็กคอยก็ได้เดินมาหาดาร์กชายแล้วบอกว่าดาร์กชายตอนนี้สมาคมฮีโร่กำลังย่ำแย่อยู่นะตัวนายในฐานะอดีตฮีโร่คลาส S คิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างดาร์กชายก็ได้บอกไปว่าขอโทษด้วยนะครับคุณแม็กคอย ตอนนี้ร่างกายของผมมันได้ถูกแช่แข็งไปแล้ว ผมไม่สามารถออกไปอยู่แนวหน้าได้อีกต่อไป ต้องขอโทษด้วยจริงๆ แล้วเหตุการณ์จะตัดกลับมาที่แม็กคอยได้มาที่ห้องคุมขังของกระบองเหล็กพร้อมกับตะโกนเรียกเขาครับ เฮ้กระบองเหล็กนายอยู่ไหมตื่นอยู่หรือเปล่า ทางด้านของกระบองเหล็กก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น มีภัยพิบัติระดับมังกรอยู่หรือไง แม็กคอยก็เลยบอกว่าไม่ใช่ มันเลวร้ายกว่านั้น เพราะตอนนี้มีกองทัพจากคนสังหารออกอาละวาดไปทั่วทุกเมืองเลย พอได้ยินแบบนั้นกระบองเหล็กเนี่ยก็เหมือนน่าจะเป็นห่วงน้องมั้งครับ ก็เลยลงมือจัดการซัดที่ประตูห้องขังอย่างเต็มแรงเลย แต่ไม่ว่าเขาจะซัดเท่าไหร่เนี่ยมันก็ไม่สามารถพังได้สักที กระบองเหล็กก็เลยบอกว่าแม็กคอยนายเห็นแล้วใช่ไหมห้องคุมขังที่นี่เนี่ยมันแข็งแกร่งเกินไป เพราะงั้นนายไปหยิบกระบองของฉันให้ที ถ้ามันยังไม่ถูกทำลายไปแล้วก็มันจะอยู่ที่ล็อกเกอร์ไปเอากระบองฉันมาซะ และฉันจะออกไปช่วยนายเอง แม็กคอยที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็รีบวิ่งจะไปหากระบองให้กับกระบองเหล็กครับ แต่ในระหว่างทางเขาได้เจอกับฆาตกรต่อเนื่องเอที่ตอนนี้ได้กลายเป็น Neo Leader ของทาง Neo Hero ไปแล้วนะครับ โดยทางด้านของเอก็ได้หันไปถามแม็กคอยด้วยความสงสัยครับว่าคุณมาป้วนเปี้ยนอะไรอยู่แถวนี้ คุณกำลังพยายามทำอะไรบางอย่างกับกระบองเหล็กอยู่หรือเปล่า หรือว่าคุณแม็กคอย คุณเป็นสายลับจากทางสมาคมฮีโร่ใช่ไหม ดูเหมือนว่าในตอนนี้ทางด้านของเอเนี่ยน่าจะสงสัยแม็กคอยอยู่นะครับ ซึ่งตัวแม็กคอยที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็พยายามอ้างหมดเลยครับ แบบว่าไม่นะไม่ ฉันไม่ได้ทำอะไร ฉันไม่ใช่สายลับ แต่ในระหว่างนั้นเอง Neo Leader อีกคนนึงอย่างริวมอนเนี่ยก็ได้โผล่มาและถามว่าคุยอะไรกันเนี่ยน่าสนุกจังเลยนะ ทางด้านของเอก็ได้หันไปบอกกับริวมอนว่า อ๋อพอดีฉันกำลังสงสัยอยู่นะว่าไม่แน่บางทีคุณแม็กคอยอาจจะเป็นสายลับให้กับทางสมาคมฮีโร่ก็ได้ริวมอนที่ยินแบบนั้นก็บอกว่าโอ้โหโอเคเลย ฉันมีวิธีที่จะทำให้คนเนี่ยมันเปิดปากพูดอยู่นะ คุณแม็กคอย คุณไม่ใช่สายลับใช่ไหมเพราะงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวพวกเราเนี่ยไปคุยกันที่ห้องของฟุตซี่กันดีกว่า ว่าแล้วทั้งสองคนก็ได้พาแม็กคอยกลับไปที่ห้องฟุตซี่อีกครั้ง โดยทางด้านของตัวแม็กคอยเนี่ยก็เหงื่อตกแล้วแบบว่า <laughs> กูจะรอดไปวะเนี่ย แล้วก็ตัดจบในตอนที่ 149 ไว้แต่เพียงเท่านี้เลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันพั้นแมนเวอร์ชันอาจารย์วันในตอนที่ 149 โดยในตอนนี้เนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าแม็กคอยเนี่ยถึงในตอนแรกมันจะดูน่าหมั่นไส้มากๆเลยอ่ะแต่เขาเนี่ยก็ค่อนข้างมีจิตใจที่เหมือนแบบว่ารักเพื่อนร่วมโลกอยู่นะ ก็ดูไม่ได้เลวร้ายมากขนาดนั้นอ่ะกลายเป็นว่าตอนเนี้ยถ้าอ้างอิงจากตอนที่แล้วด้วยที่จักรพรรดิเด็กได้พูดคุยกับดรโบฟอยอ่ะดีไม่ดีคนร้ายที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดอาจจะเป็นทาง Neo Hero หรือเปล่า ตรงนี้เนี่ยก็น่าสนใจนะครับเอาว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับและถ้าเกิดชอบคลิปนี้ครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย ไว้เจอกันทีในคลิปหน้าเจอกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจนี่
ถ้านึกถึงแอปสตรีมมิ่งต้องนึกถึงเรา NF Streaming